สนับสนุนโดยกาแฟมอคโคนาทรีโอ ยาสีฟันซิสเทม a แคร์แอนด์โปรเทค
ช่วงที่แล้ววีเจหนอนพาเราไปช็อปชิมของดีราคาประหยัดกันไปบางส่วนแล้ว มาช่วงนี้เราจะมาจัดของ big big ใหญ่ ๆ ให้แฟนเพลงได้ฟินกันต่อค่ะ รอช้าอยู่ใหญ่ไปลุยกันต่อเลย
วันนี้ชาวเพชรบูรณ์เขาบอกว่าเข้าบูธของเราแล้วเขาจองหลายคันแล้วหรือยังคะ
วันนี้หลายคันแล้วค่ะหลายคันมาก
โอ้ แล้วอย่างนี้พูดถึงถ้าเกิดสมมติว่าเขามาไม่ทันจริงๆจองไม่ทันในงานของเราเขายังสามารถตามไปที่โชว์รูมไปขอราคาพิเศษแบบในงานนี้ได้อีกหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ ทั่วทางจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ รัตนเภสัชยานยนต์มีทั้งหมด 16 สาขาค่ะ สามารถเข้าไปรับบริการเข้าไปสอบถามรายละเอียดได้เลย ทุกอำเภอทั่วทางจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษสำหรับสปาร์ค 115i นะคะ ก็ยังคงมีอยู่จนถึงเดือน 30 กันยานี้ค่ะ
ถ้าอยากจะได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ให้ไปที่ไหนคะ
รัตนเภสัชยานยนต์ค่ะ มีทั้งหมด 16 สาขาทั่วทางจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้โห
โอ้ ย
เมื่อกี้มองด้านข้างนึกว่าหมากปรินพอวิ่งไปอีกข้างหนึ่งอุ้ยบอยปกรณ์สุดท้ายคือใครคะเนี่ย
บอยประกอบบอยประกอบ จะบอกว่าผมต้องออกมาแจกข้างนอกเพราะว่าวันนี้คนที่เพชรบูรณ์เยอะมากจริงๆอยากจะแจกมอคโคน่าให้ทั่วถึงทุกคนเลย
จริงๆ แล้ววันนี้แจกทั่วหรือยัง
ยังไม่ทั่วเลย แล้วก็วันนี้นอกจากจะแจกแล้ววันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากด้วย เดี๋ยวขออนุญาตโชว์นิดนึงแล้วกันเป็นอันนี้เป็นนี้
ค่ะ
วันนี้เรามีมอคโคน่า2สูตร สูตรนี้ครับ กับมอคโคน่าทริโอเอสเปรสโซ่สูตรนี้สำหรับใครที่ชอบแบบเข้มๆต้องสูตรนี้เลย
โอ้
แล้วก็อีกหนึ่งสูตร อันนี้ครับมอคโคน่าทริโอ Rich and Smooth ครับ อันนี้จะอร่อยแล้วก็หอมแล้วก็ได้กลิ่นหอมของกาแฟคั่วบดด้วย วันนี้โปรโมชั่นพิเศษขอฝากนิดนึงแล้วกัน
ค่ะ
ถ้าเป็นห่อใหญ่ๆแบบนี้ปกติ 80 บาท
ค่ะ
แต่วันนี้ถ้าซื้อ 2 ห่อคู่กันแบบนี้เลย 160 บาท
ใช่
ไม่พอ
อ้าว
แจกแบบนี้ให้อีก เป็นแก้ว Limited Edition จากมอคโคน่าทริโอแบบนี้ให้ไปเลย
ให้แก้วเลย โอ้
1 แก้วแบบนี้
เอาละค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับสาวสวยแห่งซิสเทมมาสวัสดีค่ะ วันนี้ซิสเทมมามีอะไรมาฝากพี่น้องชาวเพชรบูรณ์กันบ้าง
นะคะวันนี้ซินเนมาของเรานะคะฝากพี่น้องชาวเพชรบูรณ์รับรองว่าจัดหนักจัดเต็มและดีกว่าที่เคยอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะโปรโมชั่นพิเศษของเราเลยค่ะสำหรับชาวเพชรบูรณ์เท่านั้นเลยนะคะปกติแล้วนะคะ1หลอดของเราเนี่ยนะคะขายอยู่ที่ราคา 45 บาท
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ลดเหลือเพียงแค่หลอดละ 35 บาท
โอ้ยประหยัดลงไปเยอะเลย
ใช่แต่มากกว่านั้นค่ะคุณคะนะคะซื้อ2หลอดวันนี้แบบนี้รับทันทีแก้วน้ำนะคะลายหลอดซากุระแบบนี้อีก1 ใบ
ค่ะ นี่อย่างนี้เลย
ใช่แล้ว
จ่ายเงินเท่าไหร่
70 บาทแต่ว่ายังไม่หมดค่ะ
โอ้ ยังอีกเหรอ
ยังไม่หมดค่ะ เพราะว่า
ยังไง
เรามีนะคะเป็นซิทาม่า Advanced Charcoal รุ่นนี้
ค่ะ
ซึ่งเป็นรุ่นใหม่น้องใหม่จากทางซิทาม่าของเราด้วย
อ๋อ
ซึ่งเหนือกว่าอย่างไรเพียงแค่คุณนะคะใช้นะคะซิทาม่า Charcoal ตัวนี้นะคะ เพียงแค่ บีบออกมาเพียงแค่เม็ดถั่วเขียว
อืม
ก็สามารถทำความสะอาดนะคะ ฟันของคุณได้อย่างมีคุณภาพและเต็มประสิทธิภาพอย่างแน่นอน
คือใช้แค่นิดเดียวเท่านั้น
ใช่ค่ะนะคะไม่เปลืองเลยใช่เลยนะคะในเรื่องของการป้องกันฟันผุนะคะลดคราบพลัคหรือว่าสะสมแบคทีเรียของเรานั้นนะคะซิเทม่านะคะ
แต่ให้ประสิทธิภาพมาก โอ้
Care and Protect นวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะคะจากประเทศญี่ปุ่นนะคะรับรองว่าจัดหนักจัดเต็มและมีคุณภาพดีอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ อ้าวเรเข้ามาเรเข้ามาโอโม่ไวพลัสซื้อ2แถม2แค่99 บาท เรเข้ามาเรเข้ามา โอ้ยเจ็บคอหมดแล้วมาแล้ว คุณผู้ชมทำไมถึงไม่ได้รับความสนใจเหมือนน้องคนเมื่อกี้เลยคือจะบอกเมื่อกี้มีน้องคนสวยนะเขาทำแบบนี้คนมาหาเต็มไปหมดคนมาซื้อเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวไปถามเคล็ดลับเขาดีกว่าว่าทำไมเขาขายดีขนาดนี้นะ สวัสดีค่ะ โอ้ยจะบอกว่าเมื่อกี้
ยังไงคะ
เห็นคนสวยๆเนี่ยเขายืนถือป้ายขายโอโม่พลัสซื้อ2 แถม 2ช่วยแต่ไม่มีใครสนใจเราเลยคือเราสวยไม่พอหรือเราชุดเราหมองใช่ไหม
อย่าบอกนะไปช่วยเขาขายมา แสดงว่าชุดยังหมองอยู่ต้องชุดแบบนี้
โอ้ โอ้โอ้
ขาวสว่างสีสันสดใส
ถึงว่าล่ะมีแต่คนมองข้ามไปก็ข้ามมาไม่มีใครสนใจพี่เลยสักคน
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้พี่ต้องซื้อนี่เลย
ค่ะ
โอโม่ไปใช้ นี่เลยตัวนี้ทำให้ผ้าขาวสว่างสีสันสดใสนะคะช่วยล็อกความสกปรกทิ้งไว้ในน้ำนะคะไม่ให้สิ่งสกปรกย้อนกลับคืนมาสู่เสื้อผ้า
นี่ ค่ะ อ๋อแล้วกลิ่นล่ะกลิ่นหอมไหม
ถ้าชอบกลิ่นหอมต้องเป็นตัวนี้
โอ้
นี่เลย กับโอโม่ White Plus ปารีส Perfume
แล้วถ้าเกิดแบบว่าอยากจะแต่งตัวแบบนี้บ้างอยากเป็นนักเรียนอยากจะเรียนหนังสืออยากจะเรียนภาษาอังกฤษกับครูลูกกอล์ฟต้องทำยังไงอ่ะ
วันนี้ถ้าเกิดว่าน้องๆนักเรียนอยากจะเรียนภาษาอังกฤษกับคุณครูลูกกอล์ฟใช่ไหมคะเรามีนี่เลย ขอเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์แบบแสนฟรี
เดี๋ยวก่อนคือเราจะเรียนใน
ไม่ใช่
กล่องข้าวนี้
ไม่ใช่เรียนในกล่องข้าวนี่จะเห็นว่าหน้ากล่องโอโม่ไทยไบของเรามี
อ๋อ เออ
QR code นะคะ QR code ตัวนี้ค่ะสแกนเข้าไปเลยนะคะเราก็จะได้เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ฟรีกับคุณครูลูกกอล์ฟเลย
แล้วทำยังไงถึงจะได้กล่องนี้
ทำยังไงต่อคิวเลยค่ะมาลุ้นของรางวัลที่นี่เลยวงล้อของเรานะคะหมุนได้กล่องไทยไบค์ก็ได้คอร์สเรียนภาษาอังกฤษฟรีไปด้วย
อ๋อ โห ดูดิหนูตีป้อมชนะแล้วอ่ะ
เอ้า
ตรงนี้เน็ตดีมากเน็ตแรงมาก
ใช่แล้วนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราครอบคลุมทุกโครงข่ายแล้วก็ทั่วไทยจริงๆนะครับ เพราะว่าเรามีคลื่นความถี่ครบทุกช่องทางเลยนะครับถ้าใครใช้เกี่ยวกับเรื่อง 4G 3G เนี่ยตอนนี้ต้องเป็น TrueMove H เท่านั้น
แล้วนอกจากมีราคาเพิ่มราคาพิเศษแล้วยังมีโปรโมชั่นไหนอีกบ้างคะ
ส่วนลูกค้าที่อยากจะได้โปรแบบเติมเงินนะครับตรงนี้ผมแนะนำหน้าจอสัมผัสวันนี้ราคาแค่500 บาทครับ
500 บาทนี้ได้อะไรบ้าง
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นหน้าจอสัมผัสแล้วก็ที่สำคัญครับเป็น2ซิมด้วย
แบบ2ซิม
ใช่แล้วนะครับตรงนี้ เป็นเขาเรียกว่าเป็นมือถือที่ราคาที่สูงที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับ
คุ้มค่าด้วยถูกที่สุดด้วย
ใช่แล้วนะครับและที่สำคัญนะครับลูกค้า True ทุกคนที่ ใช้เบอร์ True นะครับสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน True ID นะครับก็สามารถได้ดูหนังฟังเพลงนะครับแล้วก็ได้ดูฟุตบอลด้วยนะครับผ่านช่องทางแอปพลิเคชันนี้
แอปนี้ดาวน์โหลดฟรี
ดาวน์โหลดฟรีครับ
เป็นยังไงล่ะคะโปรโมชั่นของผู้สนับสนุนของเราทำเอาแฟนเพลงสะกดคำว่าแพงไม่ถูกกันเลยทีเดียว
สนับสนุนโดยยาหม่องน้ำตราถ้วยทองบะหมี่ไวๆเหนียวนุ่มไม่อืด